นี่รูปหลังมาดิ รูปหลังบีหน่อย รูปขึ้นเร็วๆ อาบน้ำว่ามึง
ไปล้างหน้าล้างตามึง
บีอาบน้ำเปล่า บี
มึงโอเคปะเนี่ย
อาบน้ำเปล่า
มึงโอเคปะเนี่ย
อาบน้ำเปล่า บีอาบน้ำเปล่า อาบน้ำให้มันนะ อะไรอาบน้ำอ่ะเช็ดเช็ด เอาน้ำล้างปากล้างมือหน่อย ไม่ไหวแล้วว่าบี บี บี อาล้างปากล้างมือ บีล้างมือแล้ว บี เอาวอดก้าอีกเปล่า อีกเปล่า กูนอนแล้วนะ ถึงกูไปนอนแล้วนะ บี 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 ไปนอนแล้วนะ บี บี กูไปนอนแล้วนะ บี ไปนอนแล้วนะ กูนอนแล้วนะ โอเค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 